จะอัญเชิญ Holy Caviar นะครับเสร็จแล้วก็ทำลาย follower ฝั่งตรงข้ามหนึ่งตัว จากนั้นถ้าหวาดเราตายอย่างน้อย 10 ตัว จะให้เอฟเฟกกับ leader เราเอฟเฟกที่ได้คือเมื่อจบ turn นะครับ จะ deal X damage ใส่ enemy leader จะ deal damage ใส่ leader ฝั่งตรงข้าม ตามจำนวนหวาดบนสนามของเรา ก็จริงมันก็ไว้เล่นไว้เล่นค่อยๆตอดได้ครับ จบ turn ยิงจบ turn ยิงอะไรเงี้ยแค่เราจะตายก่อนยิงเขาตายหรือเปล่า แค่นั้นเองลุ้นแค่นั้นเลย ตัวมันเก่งได้ด้วยการด้วยตัวเองอยู่แล้วนะ ด้วยการแบบมี ward cost 2เองเออ แต่ว่าแค่เราต้องแบบว่าถมหวาดให้ตายไป10ใบก่อนแค่นั้นแหละ อ่ะ ต่อมาครับเบโลโลฟอนนะครับผม เอ้ยเบเลโลฟอนนะครับ
อ่ะ รุนแรงลิ้นพัน
จริง เมื่อจบ turn นะครับ heal หนึ่ง heal หนึ่ง defense ให้ฝั่งเราทั้งหมดทั้ง follower ทั้ง leader อันนี้เฉยๆ แต่เทคโวเก่ง บอกว่าเมื่อโวครับ จะให้เอฟเฟกกับ leader เราบอกว่าใน turn เราเมื่อมีการ heal เกิดขึ้นจะ deal หนึ่ง damage ใส่ฝั่งตรงข้ามทั้งหมดนะครับผม
โอ้
ทำได้สูงสุด10ครั้งต่อ turn
โคตรเก่ง
ก็ถ้าถามผมนะไว้เล่นสาย heal อะ heal heal เรื่อยๆ ค่อยๆ heal heal ยิงหนึ่งอถ้าสมมติอีกฝั่งไม่
อืม
heal เลยก็คือเราต้อง heal ให้ได้20ครั้งไปเรื่อยๆค่อยๆ heal ก็อาจจะน่าสนใจ แต่ว่าอะไรแบบเนี้ยจะแพ้ OTK
อืม
จะแพ้อะไรที่แบบมันค่อยมัน one hit อ่ะเออแต่ถ้าแบบ deck ค่อยๆเล่นอย่างเงี้ยเออผมว่า deck นี้เก่งกว่า deck เนี้ยจะเป็น deck ค่อยๆเล่นที่เก่งอ๋อแล้วก็ Evo Tech เปลี่ยนนะ จากจบ turn heal 1อเป็น6 6จบ turn heal 2ออ่ะต่อมาครับผมชิโร่ Cursed Wing นะครับ ปีกต้องสาบชิโร่นะฮะเมื่อหวาดเราถูกทำลายนะครับลด cost 1โอเคนะเทคโอเคนะเทคเนี้ยอ่ะต่อมาครับ เมื่อลงครับจะ deal X damage ใส่ follower ฝั่งตรงข้ามทั้งหมด X เท่ากับหวาดในสนามเทคนี้ผมเฉยๆ เพราะว่าสูงสุดอ่ะ มันได้แค่สูงสุดมันได้5มันได้แค่ยิง5ซึ่งไอ้ยิง5เนี่ยคือบอร์ดเราต้องเยอะมากเลยนะ มันเลยดูไม่ได้ดูเก่งมากถ้าถามผมนะ
โอ้แต่น้องคอสแปดเลยนะโคตรแบบ
ก็มันลด cost ได้เวลาเราเห็นหวาดตายครับพี่
อืมอืมแต่หมายถึงว่าเวลาเห็นบาดตายคือน้องต้องขึ้นมือถูกปะเราเห็น
อือฮึ ถูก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 ต้อง อ่ะ ต่อมาครับ Unicorn Warrior อันนี้ไว้เล่นกับไอ cost 4เมื่อกี้ cost 4 legend นะมันบอกว่าเมื่อลงครับ เอายูนิคอร์นขึ้นมือ แล้วเปลี่ยนยูนิคอร์นเป็น cost 1แล้วก็ใน turn ของเรานะครับ เมื่อมีการ heal เกิดขึ้นจะบวก1 1แล้วก็ rush ให้กับ follower ของเราทั้งหมดสูงสุด 10 ครั้งต่อ turn
อืม
อันนี้มันคือเอเลนา player ย่อมย่อม
แต่แบบ
มันคือเอเลนา player เวอร์ชันมอนแล้วก็ได้ rush ด้วย
อืม
ส่วนยูนิคอร์นที่ได้ขึ้นมือนะครับบอกว่าเมื่อลงนะครับ heal 3ให้กับอะไรก็ได้ ก็สมมติว่าเล่น turn 6ก็ลง cost 5ลงยูนิคอร์น cost 1อะไรเงี้ยแล้วไอ้ rush กับมันให้ follower เราทั้งหมดด้วยนะ ตัวมันก็ได้โดยไม่ได้เขียนว่า other follower อ่ะต่อมาอันนี้ของสายหวาดนะครับผม Hard Pump Warrior ครับเทคเมื่อลงไม่มี มีหวาด แล้วก็เมื่อตายจั่วหนึ่ง แล้วก็เมื่อ EVO ครับ จะอัญเชิญ Greywing Feather Fox แล้วก็ให้หวาดกับไอ Feywing Feather Fox นี่แหละซึ่ง Feywing Feather Fox อ่ะ
คือเด็ก
มันจะตอนแรกไม่มีหวาดแต่มี Storm 2-4ก็ถ้าถามผมอ่ะใบนี้เก่งตรง EVO แล้วมันได้อีกตัวหนึ่งนั่นแหละ
อืมอืม
มันเหมือนแบบมาหนึ่งได้สองหนึ่งแถมหนึ่ง
สแปมบอร์ดว่างั้นเถอะ
ใช่ไว้ spam ward นั่นแหละ อ่ะ ต่อมาครับผม Scarlet Ice Cruncher นะฮะ Crusher Accel นะครับ heal 3ให้กับ leader เรา แล้วก็มี rush มี ward เมื่อลงครับผมจะอัญเชิญตัวมันอีกตัวหนึ่ง strike ครับ เมื่อตี heal 3 heal 3ให้กับทุกอย่างในบนสนามเรา all ally ก็เอาไปเล่นกับไอวาคิลี่เมื่อกี้แหละครับไปเล่นคู่กันไปเล่น Accel heal 3ให้ leader ก็ได้ หรือว่าจะเอามาตี heal 3 all ก็ได้ heal 3 all board ก็ได้ แล้วพอ heal เสร็จก็ deal 1 all อะไรเงี้ยน่าจะไปเล่นคู่กันแบบนี้ สาย heal อาจจะมา อ่ะ ต่อมาครับผม Xeno Paradoxical Shield นะฮะ หนึ่งเขาดาวแฟนๆแล้วก็ last word อัญเชิญ Holy Cavalier เอ้ย Holy Cavalier แล้วก็ เออผมอ่านชื่อผิดขอโทษ แต่มันคือไอ1 2วาดอะแล้วก็ไอตัวที่อัญเชิญมาจะไม่สามารถถูก target ไม่โดนไม่เป็นเป้าของเอฟเฟกนะฮะ
อืม
อันนี้ไว้ spam ward ได้ แล้วก็มันมีเขาดาวแค่หนึ่งอาจจะไปเล่น deck เขาดาวก็ได้เล่น deck amulet ก็ได้
อืม
เล่นอะไรได้อีกวะ น่าจะเท่านี้แหละ อันนี้ผมว่าเป็นคอสองที่เก่งนะ มันคือคอสองที่ได้วาดสองตัว
อืม
อ่ะ ต่อมาครับ Hermit of Response Enchant 5 ครับ Evo ตัวมัน ง่ายดีว่ะ แล้วก็อีกเทคนึงนะครับ ก่อนโวบอกว่าเมื่อจบ turn ถ้าใบนี้ไม่ได้โจมตีนะครับ จะ deal สุ่ม deal 1 damage ใส่ follower ของตรงข้ามหนึ่งตัว ต่อมาอันนี้ไอเทคแรกเฉยๆนะ แต่พอโวแล้วเก่ง พอโวมีหวาดแล้วนะครับ ตอนแรกไม่มีตอนโวมีแล้ว แล้วก็เมื่อจบ turn นะครับ ถ้าการ์ดใบนี้ไม่ได้ตีใครนะครับ จะสุ่ม deal 3 damage ใส่3 random enemy follower อันนี้เก่งแหละถ้าเป็น3 random ก็จะสุ่ม deal 3 deal 3 deal 3อะไรเงี้ย ถือว่าคุ้มกับการไม่ตีนะ แล้วตัวมันมีหวาดด้วยนี่ผมว่าคุ้ม อ่ะ ไปต่อครับ Temple Healer นะครับ อันนี้ก็เป็นหวาดเหมือนกันไปเล่นกับสายหวาดบอกว่าเมื่อลงมาจั่วหนึ่งครับ ถ้ามีหวาดตายน้อย5ใบนะครับ จะจั่ว2แทนง่ายๆ เป็นใบจั่ว
อืม
เอามาแทน cost 3ที่หายไป เพราะว่าสายหวาดอ่ะ ไอ้ cost 3ที่จั่วตามหวาดบนสนามหายไป ตกโลเทใบนี้ก็มาทำหน้าที่แทน ผมไปต่อเลยนะครับผม คาราดิอุสนะครับ
ค่ะ
ใช่ป่าวะ คาราดิอุสใช่ไหม
อาจารย์อย่างงั้นก็ได้
คาราดิอุสนะครับ Crystallize 2นะครับ2เขาดาว เขาดาวหมดก็ last word อัญเชิญตัวมัน ตัวมันมี rush นะครับ แล้วก็ เมื่อใน turn ของคุณนะครับผม เมื่อมีการ heal เกิดขึ้นตัวมันได้ storm
โอ้โหอันนี้ก็เล่นเป็น combo ได้แบบ
ได้เล่นเป็น combo ได้
อืม
ก็ turn 2ลงคนนี้ใช่ไหม turn 3เขาดาวเหลือ1 turn 4เขาดาวหมด แล้วก็ลงไอ้ fairy ไอ้ตัว Valkyrie ตัวนั้นอะแล้วก็หาทาง heal ใช่ไหม ก็จะได้ deal 1 all แล้วก็ตี storm ได้เลย แต่ว่ามันถ้าถามผมมันไม่ได้รุนแรงมากอะ
อืมอืม
ค่อยๆต่ออาจจะดูดีกว่า อ่ะ ต่อมาครับ Scarlet Gavel นะฮะ2 amulet cost 3 2 countdown เมื่อลงนะครับ แล้วก็มี last word เมื่อลง banish สุ่ม banish ตูดไม่เกิน3 1ตัว heal 1 defense ให้กับ leader เรา ก็ไปเล่นกับ Valkyrie ก็ได้ last word effect เดียวกันครับ สุ่ม banish ตูดไม่เกิน3นี่ไง การสุ่ม banish ตูดไม่เกิน3มันอาจจะทำให้ไอการอะไรวะ Guardian Shield ที่น้องเพนกวินเอาขึ้นมืออาจจะได้ใช้ก็ได้ เปลี่ยนจากตูด3เป็นตูด4จะได้ไม่โดน banish ง่ายๆ เพราะว่าเพนกวินมันตูด3ไง บวกตูด1ก็ตูด4อ้าวไม่โดน vanish แล้ว โอ้โห สุดยอด โคตรอวย
อวยเพนกวินนะ
ใบนี้ผมให้ว่าเก่งนะ ไอใบ Scarlet เนี่ย
อืม
มันมีทั้ง Fanfare และ Last Word เล่นสาย amulet ก็ได้ เล่นสายไอ heal ของน้องวันคิลี่เมื่อกี้ก็ได้